อันนี้ค่ะ อันนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ มันจะมีเครื่องหมายคำถามข้างๆฟันเฟืองอะ เครื่องหมายคำถามตรงนี้แหละ ตรงจุดที่เรากรอกอะไรไม่ได้อะ เราก็คือต้องไป อันนี้คือหน้าธุรกรรมใช่ไหม เครื่องหมายคำถามหน้าธุรกรรม อ่ะ แล้วเวลารายงานนะคะ เดี๋ยวครูจะให้ดูทีละหน้านะ เวลาที่รายงาน ดูทีละอันเลย พอเวลาหลังจากแตะไอ้เครื่องหมายคำถามนี้แล้วจะเกิดอะไรขึ้น พอกดเครื่องหมายคำถามเสร็จแล้ว มันจะขึ้นมาหน้าฝ่ายสนับสนุน Meta Pay นะคะ มันจะขึ้นมาหน้านี้นะคะ พอมันขึ้นมาหน้านี้เสร็จแล้วปุ๊บ มาดูข้างล่างเลยนะคะ ให้เรามาดูข้างล่างนะคะ คือการรับความช่วยเหลือเพิ่มเติมมาหน้านี้นะคะ รับความช่วยเหลือเพิ่มเติม พอหน้าถัดไป หน้าถัดไปเนี่ย ให้เรามากดตรงคำว่าแสดงหัวข้อเพิ่มเติม แสดงหัวข้อเพิ่มเติมนะคะ แล้วที่อ่านมาเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเราเลยใช่ไหม เราก็กดคำว่าไม่ใช่ทุกข้อที่กล่าวมานะคะ กดคำว่าไม่ใช่ทุกข้อที่กล่าวมา เสร็จแล้วเนี่ยมันจะเข้าสู่หน้านี้นะคะ เราจะมาเลือกผลิตภัณฑ์การที่จะเราการที่เราจะคุยกับเขานะคะ พอแตะไอ้ตรงเนี้ยผลิตภัณฑ์ผู้เอ่อผลิตภัณฑ์การรับเงินนะคะอ่าเดี๋ยวจะแตะให้ดู มันจะเป็นแบบนี้ จะขึ้นแบบนี้ เราก็เลือกหัวข้อค่ะ เลือกหัวข้อว่าของเราเป็น stream หรือเปล่านะคะ เป็นเอ่อ reel หรือเปล่า เป็นโบนัส เป็นดาว เป็นสมาชิก เราก็เลือกสักหัวข้อหนึ่งนะ พอเลือกหัวข้อหนึ่งได้แล้วอะค่ะ เดี๋ยวมันจะเปิดแชทให้แบบนี้นะคะ เปิดแตะตรงกล่องข้อความนะคะ แล้วมันจะขึ้นแบบนี้นะคะ มันจะตอนแรกมันจะขึ้นแบบนี้ก่อน คือมันจะขึ้นสิ่งที่เราส่งไปนั่นเองนะคะ เนี่ยค่ะ I can set up income from Reel นะคะ ฉันตั้งค่าการตั้งการสร้างรายได้จาก Reel ไม่ได้นะคะ นี่คือคำนี่คือตัวที่มันเป็นคำคำคำถามที่เราจะถามเขาว่าเออเราต้องทำไง แต่ตรงเนี้ยข้อความมันจะเป็นการตอบอัตโนมัตินะคะ ขั้นตอนถัดไปก็คือเราก็ต้องมาแจ้งตรงนี้ต่ออีกทีนึงนะคะ แล้วเเขาอาจจะตอบกลับมาเองค่ะว่ามันจะต้องทำอะไรนะคะ แน่เหตุผลก็เลยรู้ว่าในเรื่องของเอ่อเอกสารนะคะ อ่า อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอแปลนิดนึงนะ ในเรื่องของเอกสารก็คือ คือมันมันไม่ผ่านนั่นเองนะคะ เดี๋ยวขอวางของน้องเขาแป๊บนึงไปขณะนี้เรากำลังตรวจสอบเพิ่มเติม ฉันจะแจ้งให้คุณทราบทันทีที่เรามีข้อมูลเนี่ยค่ะ อันนี้จอร์ดนะ เมื่อวานอดัมคุยกับพี่ชะอำใช่ไหมวันนี้จอร์ดคุยกับณัชพลนะ นะณัชพลจะต้องรอจอร์ดเด้อ จอร์ดเนี่ย เดี๋ยวจอร์ดเขาจะช่วยคุณเองเนี่ย บ่ายสามวันนี้เขาตอบกลับมานะคะ เราก็ต่อเราก็ copy วางไปเรื่อยๆนะคะ copy วางไปให้เขาเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเขาจะได้เร่งรีบตอบกลับเรามาค่ะ refresh นิดนึง เนี่ยค่ะ บอกว่าก็ยัง set up ไม่ได้ ก็บอกเขาไปนะคะ แล้วก็ของน้องเขาก็เป็นเรื่องเรื่องบัตรประชาชนอ่ะเนาะ ต้องมาดูกันอีกทีนึงนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็มาแจ้งมาแจ้งข้อสงสัยหรือคำถามตรงนี้นี่คือวิธีการ วิธีการและขั้นตอนในการแจ้งรายงานปัญหาเวลาคุณทำอะไรไม่ได้ คำถามที่อยู่ใน YouTube น่ะวันวันหนึ่งเป็นพันคำถามอ่ะมันคือการการทำอะไรไม่ได้คือวิธีเดียวคือบอกเขาตรงเนี้ย บอกเขาตรงนี้แหละก็คือหาทบทวนนะคะ ไปที่ ไปที่ตัวนี้ค่ะ เครื่องหมายคำถาม ต่อไปก็มาตรงคำว่า รับความช่วยเหลือเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็อยู่ด้านล่างสุดเลยค่ะ แสดงหัวข้อเพิ่มเติม เพราะว่าไอเนี้ยมันไม่มีหรอก พอมันบอกหัวข้อเราเนี่ย มันก็คือจะเป็นการอธิบายแต่ปุ่มเราไม่มีเหมือนที่เขาบอก นะคะ แล้วก็คือบอกเขาไปเลยว่าไม่ใช่ทุกข้อที่กล่าวมานะคะ แล้วก็มาเลือกผลิตภัณฑ์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นดาวเป็น stream อะไรก็แล้วแต่ที่เรากรอกไม่ได้นะคะ แล้วก็แตะคำว่า แตะตรงนี้ค่ะบอกปัญหาเข้าไป แล้วถ้าเกิดว่ามีไฟล์ให้แนบก็แนบไฟล์ไปด้วย capture ไปด้วย สุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะมาสามารถเปิดแชทตรงนี้ได้ พอเปิดแชทได้อะให้ตอบกลับข้อความตรงนี้ได้เลยนะคะ เอาข้อความตรงนี้มาบอกปัญหาเขาอีกทีแล้วรอเขาตอบกลับว่าเราต้องแก้ยังไงนะคะ อันนี้ก็คือวิธีการแก้ปัญหาในการรายงานปัญหาที่หลายๆ คนบอกว่ารายงานไปแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้น จะย้ำเตือนอีกทีว่ารายงานครั้งเดียว มันไม่มีอะไรเปลี่ยนแน่นอน แต่ต้องรายงานซ้ำๆ เห็นไหมคะ เมื่อกี้ก็คือตอบกลับจอร์จไปเหมือนเดิมว่าอะไรคะ ฉันก็ยังทำไม่ได้ มันทำไม่ได้ มันตั้งไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือ ซ้ำไปเรื่อยๆ เพราะเราคุยกับบอทเราไม่ได้คุยกับคนเขาไม่เขาไม่เขาไม่ เอ่อรำคาญเราแน่นอนนะคะ เราคุยกับหุ่นยนต์นะ